สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม eversoul กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะเปิดกาชากันเหมือนเดิมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเพชรแม่ง คือแบบหลังจากที่ใช้ไปหมดทีนึงกลับมาเต็มอีกทีนึงใช้ไปหมดอีกรอบนึงกลับมาเต็มอีกทีนึงคือแบบ holy shit เพชรแม่งเติมหาง่ายมากเลยนะครับผมช่วงนี้คือแบบเพชรคือแบบโอ้พระเจ้าช่วยมันแบบมันเยอะเหลือเกินอะ คือแบบไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าแบบหาง่ายมากนะช่วงนี้นะครับผม มาซึ่งตู้ที่เราเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร prim นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละคร ของเผ่า Undead อะเนาะ ก็ผมอยากได้เผ่า Undead เพิ่มด้วยนะครับผม ตอนนี้ผม Undead ผมมีกี่ตัววะเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ Undead อันไหนวะอันนี้ เนี่ยเห็นปะผมมีไม่กี่ตัวเอง Undead ที่เป็นตัวละครระดับ epic มีแค่3ตัวนะครับก็มีรีเบคก้ามี เวลาน่าแล้วก็มีแจ็คควินไลน์ก็มี3ตัวเนี่ยที่เป็นเผ่า Undead ที่ผมเปิดได้มาผมต้องการเพิ่มอีกสัก2ตัวนะครับถึงจะทำทีม Undead ได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะเปิด ดูซิว่ามีตู้ไหนที่เปิดก่อนได้บ้างนะฮะตู้เฟนเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่า rate ออกเท่าไหร่แต่ก็เปิดไปเถอะถ้าได้ก็คือได้นะครับผม โอเคครับ โอเคไปกันต่อนะฮะ เอ้ย เฮ้ เอาจริงป่ะนี่ แตกม่วงเฉยนะครับผม มาดูกันนะครับตัวอะไร
얘 말이야?
ตัวใหม่ด้วย
딱히 키우는 건 아닌 데.
This I not ready rising it อ๋อเผ่าเอลฟ์นะครับผม ตอนนี้เผ่าเอลฟ์ผมครบยังวะก็มั่นใจน่าจะยังทำทีมไม่ครบเนาะ
좋아. 이번에도 완벽 한 호흡이 야.
นิโคเร่ โอเคตัวใหม่นะครับผมก็ดีตัวดีที่เป็นตัวใหม่ได้จากตู้เฟนด้วย ตู้ไทซัมมอนตอนนี้เป็นเผ่าของ Undead อยู่พอดีด้วยนะครับผมก็ดีจะได้มาเพราะอยากทำทีม Undead อยู่ไงตอนนี้อ่ะเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม ข้าม โอ้โห Holy shit ฟ้าเดียวครับเชื่อเลยฮะหนึ่งฟ้าอันเดียว มา อันนี้มาจริงมาจริง โอเคไม่มีเฟกลุ้นกันดีกว่าฟ้าเยอะด้วยอันนี้ฟ้าเยอะคุ้มนะครับผม โอ้โหแจ็คควิไลสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ เอามาปลดดาวเพิ่มนะครับผมพระเจ้าอะไรฟะเนี่ย อุ้ยแหลกข้าม
그날의
โอ้โหแม่งเงย อุ้ยแหลกเลย ติด <laughs> frame rate drop เลยโอเค เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิ เดี๋ยวผมขอออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับผมมัน frame rate drop อ่ะ โอเคกลับมาจากรีเกมเมื่อกี้แม่ง frame rate drop ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไปเปิดกันต่อนะฮะ ข้าม คือแบบ summon อะไรบ่อยๆนักหนาวะโอเคไป normal summon กันต่อนะครับผม ให้ตายสิอะไรฟะเนี่ย ยังไม่ถึงการันตี ก็ไปกันต่อ เอาได้เหรอเนี่ยเอาเขาบีสแต่ผมได้มาแล้วไงซ้ำเฮ้ย โอ้โห อุ้ย เต็มเฉย ย่อยเลยแล้วกัน โอ้โหกำลังเปิดเพลินๆดันมาตันซะงั้น อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวพวกนี้มันก็อัพไม่ได้ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะผมว่าอัพเกรดไม่ได้ปะ โอ้ frame rate ออกอีกแล้วช่างมันแล้วกัน โอ้โห ดูคือแบบ เดี๋ยวเราค่อยมายัดทีเดียวเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อย เปิดให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัพทีเดียว จะได้รู้ว่า max level เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม ข้าม frame rate โอ้ย frame มันอะไรวะเนี่ย frame rate drop ตลอดเลยช่างมันแล้วกัน โอ้โห แล้วดูความ lag นี่สิ เอาจริงๆผมก็อยากอัดคลิปให้มันลื่นไหลนะแต่ frame rate drop นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ เฮ้ยขัดใจว่ะช่างมันการันตีไหมการันตี ยังไม่ถึงอีกเหรอ การันตียังไงเฮ้ย นี่ไงเชอรี่ เอ้ย ซ้ำเฮ้ย ถามจริง ซ้ำอะไรบ่อยๆโอ้ my god โหไม่เงย epic ซ้ำรัวๆนะครับผม โอเคมา main course ของเรา prim นั่นเอง มีของรางวัลอะไรบ้าง ก็เป็นตั๋วกาชา 40 รอบแรกแล้วก็การันตี 80 เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาเปิดเหมือนเดิม rate drop ก็เพิ่มเหมือนเดิมใช่ไหม rate ก็น่าจะเพิ่มจาก จำไม่ได้นะว่า rate เท่าไหร่แต่ก็น่าจะเพิ่มประมาณ 2% ป่ะน่าจะประมาณนั้นเนาะ ไป multi แรกนะครับผม ข้าม ดูนี่สิอะไรเกลือไงถามได้อะโถ เปิดได้อะไรครับเปิดได้แต่เกลือ เอ้ย จบเลยนะ prim คือจบ2 multi นี่คือ is done you know fake out ไม่มีไม่เป็นไร ตัวลุ้นเนี่ยว่าใช่ prim หรือเปล่านะครับผม
위대한 연구야말로
Magic ไม่ใช่ปะไม่ใช่อ้าย แต่ตัวนี้ top tier ป่ะวะไม่แน่ใจ
할 일은 쌓였지.
연구비는 부족하지. 거기에 숙취까 지.
วิเวียนเน่
어른 은
นะ top tier น่าจะ top tier ของเผ่าเอลฟ์นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ได้ยีว่าตัวใหม่ก็ยังดีตัวใหม่ได้ โอ้โห ได้ตัวใหม่ ก็ไม่ได้แย่นะ Fake Out ไม่มีครับโอ้โห โอเคไปกันต่อ multi ที่5รับของแป๊บหนึ่งนะฮะ ตั๋วมา ไป โอ้ยไม่ต้องพูดละมั้ง
제
ไม่มีอ่ะโอ้ยซ้ำ
급할 수록 이성적으로 판단해야 합 니다. 모두를 위해서.
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมตัวผมยังไม่มีตัวละครเยอะเลยนะตัวละครผมยังขาดอีกเพียบเลยนะทำไมผมเปิดได้ซ้ำวะเนี่ยเฮ้ยตัวละครใหม่ก็มีตั้งเยอะแยะฮัลโหล โอเคติดกัน มา อย่าซ้ำนะกูขอร้องล่ะ Fake Out ไม่มีโอเคตัวเดียว แต่กูขออย่างเดียวเลยคือมึงอย่าซ้ำเว้ย
제 뭐야?
โอเค What with this what with that look ใช่ไหม ไม่ใช่หรือใช่วะ ไม่ใช่พาวีสโถ
이게 너와 싸우 는 방 식이야.
รู้นะครับผม โอเค กูหลุดเลยอีกแล้วแต่ตัวใหม่ไม่เป็นไรแต่ไอ้พวกตัวซ้ำก่อนอันนี้เนี่ยคือกูโกรธมากนะคือมึงซ้ำทำไมวะ โอ้ยโถถังโอ้โหแล้วแม่ง โอ้ยเมฟิสโตเฟสทำไมรอยยิ้มของเธอมันไม่มีสีม่วงโผล่มาเลยเนี่ย โอเคนะครับผมท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่การันตีกูเปิดล้างตู้ไปกี่คลิปเนี่ยแม่งเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย ถ้าจะบอกว่ากูได้ตอนการันตีนี่คือกูอึ้งเลยนะ ใช่ไหมใช่ไหม กูว่าใช่
의자 안에서 하나, 둘, 셋.
From the Hat ไม่ใช่นี่ ใช่ใช่ปะใช่กูว่าแหละ
이 모든 게
prim นะครับผม
너를 위한
รอด multi ที่8และแม่งกูก็ได้เถอะแถมอีกหนึ่งตัวจากการันตีเนี่ยเพื่ออะไรวะ เพื่อใครเนี่ยเฮ้ย โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เส้นทางอุ้ย ได้เยอะเลยเว้ย โอ้ อู้วันนี้เปิดครบมากอ่ะได้ครบทุกตัวเลยมั้ยเนี่ยเหลืออีกเส้นทางหนึ่งก็คือเมฟิสโตเฟสกับใครอะ มิเรียมขาดมิเรียมนะครับผมอุ้ยโอ้โหผมจะได้ปลดค่าความสัมพันธ์เยอะๆอย่างนี้เลยนะ quest รับแป๊บ เดี๋ยวผมต้องไปทำ quest ประจำวันเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ back นะครับผม กดเศษมาก่อนเลย อ่ะ และนี่แหละงานหลักของเราการเพิ่มดาวนะครับผม นี่แหละสิ่งที่ผมรอคอย จะกดเพิ่มยับยับเลยแม่งเปิดเยอะมากในคลิปนี้ ไปเพิ่มดาว โบ้ง120 120 120 120ยังเพิ่มได้อีก โป้ง80เพิ่มอีก เพิ่มอีกได้ปะเพิ่มอีกได้เนี่ย ปัง อีเปก แต่เพิ่มอีกได้ ยัดไปดิ โป้ง epic 1ดาวนะครับผม แล้วก็เพิ่มได้ปะไม่ได้ อันนี้ ได้ ก็ใช้เป็นเศษของนี่ แล้วนี่ ผมอัพจีโฮก่อน เพราะว่าจีโฮเก่งมาก เป็นตัวละครฮิลที่ดีมากนะครับผม ปลดจีโฮไป140ก่อนเลย
내가 백성들을 지킬게.
เพราะเธอเก่งมากนะฮะ ต่อไป โอเค Human Life เปิดไม่ได้แล้ว แต่เผ่า Undead น่าจะได้ นี่ไง เฮ้ย แต่เอลูชาไม่ได้ดิ เอลูชาผมเป็นตัวละครเปิดกาชา แล้วเผ่าบีส ไม่ได้เหมือนกัน เพราะตอนนี้ก็ใช้สอง โอเค โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไป level sync นะครับ โอเค ดูดี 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 ดูดีเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ เพิ่ม max level เป็น140แล้ว เดี๋ยวผมก็ไปอัพตัวละครเพิ่มนะครับผม หลังจากนี้ถ้าเราทำการเปิดกาชาเพิ่มเนี่ยผมก็จะแบบเอามาอัพตัวละครพวกนี้เพิ่มนะ แต่ตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม เพราะยังขาดไอ้ผลึกฟ้าอยู่เนี่ย มานาคริสตัลเนี่ยแม่งคือแบบขาดแคลนมากนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำหลังไมค์เพิ่มนู่นนี่โน่นเพิ่มนะครับ อัพเพิ่ม และ quest อันนี้ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับผมก็พยายามได้ทำอยู่ ขาดอีกเยอะเลย ไอ้ทำ town level 10เนี่ยคือยากมาก แล้วก็วอนเลเวล9เดี๋ยวก็ต้องไปทำ love story เพิ่มนะครับ คอมพิวเตอร์ร้อยเกรด1 town เดี๋ยวก็ต้องไปทำหลังไมค์เอานะฮะ เฮ้ยแม่งช่วงนี้ต้องปั่นเกม แล้วก็เศษ ใช่ เศษไงเศษนี่ไง เศษการันตีแรกมาเลย
고마워, 구원자 님.
จากการย่อยเมื่อกี้นะฮะ และกูยังเหลืออีกนี่ ใช่ แล้วย่อยอีกดิ ย่อยไป ย่อยไปหมดเลย เรียบร้อย แล้วก็ซื้ออีกเงินหนึ่งได้ปะผมจะได้ลุ้นเอามาเปิดทีเดียวให้หมดเลยเศษกาชาพวกนี้เนี่ย
왔다고?
อันนี้บ้านเพิ่มซื้อมา
멋지다, 구원자님. 다른 건 필요 없어?
อันนี้ลง อันนั้น โอเค
오,
นี่
가 좋은 걸.
กดเพิ่ม
멋지다, 구원자님.
โอเค เรามาลุ้นกันนะครับผมกับเศษ epic ทั้งหมดที่ผมแลกมาเมื่อกี้เนาะ 2ตัวละคร ขอตัวใหม่นะ โอ้โหมันเป็นซ้ำหมดเลย Holy crap นี่มันปูนี่นะ โอ้โห โอเคนะครับผม กู ยังเปิดได้ซ้ำเนาะ ตัวละครมีตั้งเยอะแยะกูยังจะได้ซ้ำอีกเหรอ โอเค เพิ่มไม่ได้ก็ไม่ต้องเพิ่มนะฮะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนตัวละคร
해피 발렌타인!
Setting
구원자님, 항상 서포트하겠습니다.
เอาตัวละครที่ผมเปิดมาทั้งหมดเลยดีกว่า
너무 깊게 생각 하면 더 꼬일걸?
ช่วงนี้เปิดตัวอะไรมาวะ
다음 명령.
ไม่ใช่โจเพลาจิ
너무 깊게 생각하면 더 꼬일걸?
นี่ prim อ่ะ
지긋지긋 해.
เวเลน่า แล้วก็
너도
ล่าสุดเราเปิดใครไปวะ
이 세 상도.
นั่นสิ ล่าสุดผมเปิดเวเลน่าไป แล้วนี่ก็ prim ผมเปิดได้แค่นี้ป่ะ โอเค
구원자님, 항상 혹시
เรามาพูดถึง background กันก่อน background คือ
너무 깊게 생각하면 더 꼬일걸?
อุ้ย โอ้โห สวย อุ้ย สวยว่ะ แต่ละอันสวยมาก เอานี้ละกัน อันนี้ละกัน อุ้ย สวยงามว่ะ
구원자, 느껴져?
โอ้โห
오늘은 공기 가 달 콤 해.
แม่งเกมดีเลยกันเกมนี้ ภาพแม่งยังสวยนะครับผม แต่ถ้าใครมือถือไม่ไหวก็เล่นในคอมได้นะ เพราะว่าในคอมมันก็มีให้โหลดนะครับผมจะเป็นแบบ
제이드 성당 최고의 쇼 and 파티 플래너.
เป็นพวก LB Player สักอย่างนึงแหละ
그게 바로
นะ
나야. 특별한 시간을 원한다면 꼭 불러줘.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ